หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก
มาค่ะทุกคนฮู้อุ้ยคราวนี้มาเกิดที่บนบ้านสองชั้นเลยนะเนี่ยด่านนี้แน่นอนค่ะ ก็จะเป็นด่าน เอิ่ม เขาเรียกว่าด่านอะไรนะอีห่าไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากเนาะเออ คือแบบช่วงนี้ก็สอบหนักมาก แล้วก็งานเยอะมากนะ ล่าสุดโปรเจกต์ก็ยังไม่เสร็จเลย ต้องทำอีก โอ้โห แล้ว hunter นี่คือยังไง จะมาหาฉันไหม หรือว่านางพบใครสักคน อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะมีคนเป็นกลุ่มเป้าหมายของนางอยู่ด้านหน้าแหละ งั้นเราก็ปั่นไฟกันต่อละกันนะ เออ ด่านนี้ไม่ใช่ด่านเลยนะ จำไม่ได้ละอีห่าไม่เล่นนาน อ๋อ สวนสนุกทางแสงจันทร์โอ้โห ก็คิดตั้งนานเลยว่าด่านอะไร ผีด่านนี้เนี่ยก็เป็นแมรี่นั่นเองอ่ามาดูกันว่าแมรี่ด่านนี้เนี่ยจะเข้มหรือเปล่านะ เออ ด้านนี้ก็ใส่กระจกได้เนาะ เออ เดี๋ยวจะลืมความสามารถตัวละครหมดละ ผู้ป่วยก็ นี่ทุกคนก็เป็น skin นี้เลยนะ เป็น skin เอ่อจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> แต่เป็น skin คู่กับของเอดาเนาะที่รีวิวไปครั้งที่แล้ว ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถย้อนไปดูได้นะ skin นี้ก็มีความสุภาพบุรุษสุดๆเลยนะ สวยมากๆเลย ฉันชอบหมวกมาก หมวกนางมีความแบบสีแดงแบบ เด่นชัดขึ้นมานะ เออ คือดูแบบมีเอกลักษณ์ดี ฉันชอบสิบเต็มสิบไม่หักค่ะ โอเค ตอนนี้เครื่องเราปั่นใกล้เสร็จแล้ว แล้วหัวใจก็คือเต้นแรงไง ก็คือเข้ามาจูกันใกล้ๆเนี้ย ยังไงเอ่ย แถบก็คือน้อยลงทุกทีนะคะ อุ๊ย จะล้มเลยไหมนางสาวน้อย อ่า เสร็จแล้วเครื่องนึง อ้าว ล้มเลยนะทุกคน คือเลิศมาก เดี๋ยวจังหวะนี้เราจะมาแอบแซบช่วยเพื่อนนะ อย่าเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะช่วยคุณ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ทุกคนปั่นไฟไปสองเครื่อง มาดูกันว่าฉันจะช่วยได้ไหมนะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน เพราะว่าปกติก็ขายฝันเพื่อนอยู่แล้วนะ เออ ยังไง ยังไง อุ๊ย ว้ายนางเห็น Oh my god ว้ายอย่ามายุ่งกับฉัน ว้าย อุ๊ย โดนเฉยเลย มันก็สมควรโดนอะเนาะ อู้หุย อู้หุย แล้วใครจะมาช่วยเพื่อนได้เนี่ย แน่ๆคือเลยเฟด เดี๋ยวเราจะล่ออยู่ด้านบนนี้ละกัน ถ้าเราลงไปเราโดนตบตายแน่นอนนะทุกคน อ้าว มีคนมาช่วยอยู่ใครน่ะ นักสำรวจแร่ Oh my god Oh my god ไปช่วยเร็วโอ้ไปช่วย ช่วยเสร็จแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ย นางเกะเปิดว่ามารับเลยโอเค ยังไงโอ้อ้าว ล้มแล้วตายแล้วตอนนี้มันชุลมุนวุ่นวายกันหมดเลยอะทุกคนมารวมกันอยู่ที่นี่เป็นหนึ่งเดียวกัน โอ้ my god ใครจะช่วยได้นักสำรวจแร่นักสำรวจแร่ความหวังคือแกอย่าแกอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวฉันแอบแซบก่อนอุ้ย hunter นี่มารู้ทันนะเนี่ยกี้อย่าเบาฉันอุ้ยเกือบโดนแล้วไหมล่ะ เกือบโดนแล้วไหมล่ะอ้าววิ่งเอากระจกฉันรีบหนีก่อน แต่มันไม่เอาเรานี่ไม่เอาเรา ไม่นักสำรวจแร่แกทำได้แกทำได้เอออย่างนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะเข้าไปฮิวเฮ้ยแต่มันจะกลับมา โอ้โห ยึกยักยึกยักกันเก่งมากอ้าวลุกเองเลยจ้าจังหวะนี้ เข้าค่ะอ้าวสิ่งฉันเรียบร้อยแล้วทุกคนจังหวะนี้โอเคเลยเลิศมากเดี๋ยวใช้ตะปูตะปูเลยแต่ตะขอเออเน่พูดไปเลยฉันคือเอเลนเยเกอร์ใครก็ห้ามฉันไม่ได้ <laughs> หรือเปล่าวะหรือใช่อะไรอีดอก โอ้โห ยังไง อ้ายรอบนี้นางสาวน้อยตายเลยนะทุกคนถ้านางล้มอ่ะ หรือเปล่าใช่แล้วเพราะว่าอ้าย ฮะ นางตุยเย่แล้วล่ะตานี้ บ๊ายบายนะนางสาวน้อยฉันช่วยแกไม่ได้แล้วล่ะ รีบวิ่งไปปั่นไฟกันเร็ว มีนักสำรวจแร่ปั่นไฟอยู่ตรงนู้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปปั่นกัน ต่อเลยนะอ้าว ช่วยทันเฟสหรอ หุยปาฏิหาริย์ว่าช่วยทันเฟสเฉยเลย อ่ะเลิศนะเดี๋ยวเรามาปั่นกันนะสำรวจแร่ตรงนี้นะ อ้าวแล้วนักบุญหญิงโดนตีไงเหมือนจะช่วยไม่ได้นะเดี๋ยวเราสำรวจแร่ก็วิ่งไป standby ช่วยต่อ เกียมเครื่องถอดรหัสแล้วเพื่อนๆรีบๆลมกันเร็วอ้าวเออลืมไปว่านักบวชหญิงนางลมไปตั้งนานแล้วแต่ว่าฉันไม่กล้าจุดนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าจุดปุ๊บ มันจะอาจจะมี moment แบบ hunter ตีลมปั๊บอะไรเงี้ยมันจะไม่สวยเนาะเออ โอเคเดี๋ยวรอนะสำรวจแรกเข้าไปช่วยเราล้มก่อนนะเอาล้มแล้วจุดโอเคเลยเดี๋ยวเรามาเปิดประตูกันที่สถานีที่ เออตัวนี้คือสถานีหนึ่งเนาะเออชื่อแล้วแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสถานีสี่โอเคมาเปิดประตูกันเลยแล้วถ้าสำรวจแรกคือไปล้มไง คือแบบตานี้เรามารอดฉันบอกเลยว่าตานี้เรามารอดเราไม่เน้นช่วย นี่เรามาเปิดประตูกันเถอะเอาแบบรอดชัวร์ๆกัน ระหว่างที่ฉันเปิดประตูหรือทำอะไรไปเนี่ยทุกคนก็ดูตัวแบบโมเดล skin ชุดแล้วก็ต่างๆใดๆ accessory ใดๆด้วยนะว่ามันสวยขนาดไหนจะได้เป็นการตัดสินใจซื้อด้วยเนาะสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่ว่าแบบเออจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีนะส่วนตัวฉันก็เช่ามานะทุกคนก็ ไม่ได้เป็น main ผู้ป่วยอะแต่ก็แบบเลิศนะ skin นี้แนะนำเลยสำหรับ main ผู้ป่วย มาตาที่แล้วไม่มันเลยอะแพ้ก็แพ้ด้วยอีห่าก็คืออีห่าอีกแล้วช่วงนี้พูดคำหยาบเยอะนะเนี่ยเออปกติก็พูดอยู่แล้วป่ะเออยังไงก็ต้อง sorry ด้วยนะทุกคนก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะเดี๋ยวโหนกแตกเดี๋ยวโหนกแตกพี่แจ็คเขามาตบโหนกฉันแล้วเขาจะเตรียมมาตบโหนกฉันแล้วเห็นไหมทุกคนใครพูดคำหยาบจะต้องโดนแบบนี้แหละมันจะโดนโหนกแตกเลยอ้ายเกือบโดนเราไม่ล่ะหมอกนางก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยยังไงแกจะสู้ฉันเหรออ้าวเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ฉันจะแพ้ไม่ได้ฉันจะแพ้ไม่ได้ฉันต้องชนะย่าเออรับบทเอเลนเยเกอร์หนึ่งแมตช์โอเคตอนนี้ตาขอตาขอเหลือเหลือเหลือสองอันเหลือสองอันเฮ้ยอย่ามายุ่งกับโกอย่ามายุ่งกับฉันโอ๊ยเมื่อกี้วิ่งติดอะถ้าไม่ติดฉันก็รอดนะเนี่ยนางแจ็คแกเกมอวยเกินไปละเนี่ยเกมไม่อวยฉันเลยอะทุกคนถ้าเกมอวยฉันนะเมื่อกี้ฉันไม่วิ่งติดหรอกไม่เกี่ยวละอีดอกโอเคเดี๋ยวเราจะพุ่งผ่านตรงนี้ย่าพุ่งเอาติดติดโอ๊ยเดินไปหามันทำไมก่อนรนไงไม่ได้นานแล้วมันจะรนแบบนี้แหละก็คือวิ่งมั่วเลยจ้ะแล้วก็วิ่งไปหาผีด้วยปังไม่ไหวนะตัวฉันโอเคโดนจับหน้าแบบสวยๆภายในห้าเครื่องโอเคเลิศมากฉันชอบตัวเองมากกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันรอดในตานี้ทุกคนอ่ะใดๆคือนาง Novelist นางจะมาช่วยฉันเว้ยแล้วนางก็โดนตบก่อน <laughs> สุดท้ายนางก็ดิ้นตุยอยู่ตรงนู้นสงสารมากเลยอ่ะก่อนที่จะสงสารเพื่อนสงสารตัวเองก่อนอ้าวมีคนใจดีมาช่วยแล้วโอเคเดี๋ยวเราฉีกไปทางบ้านสองชั้นเนาะเพราะว่าเขาไปจูที่สถานีหนึ่งแล้วล่าสุดอ่ะโดนตบตบตุยละคืองงมากไปแค้นอะไรกันก่อนระหว่างแจ็คกับ Novelist เนี่ยเอองงเหมือนกันเดี๋ยวเราจะฉี่ยาวๆเลยนะทุกคนเหมือนแจ็คนางจะวางปิ๊บปิ๊บรัศมีไกลด้วยอ้าวถ้าแจ็คหันมาเอาน้ำปูน้ำหอมเฉยเลยนะไม่แน่ใจว่าทำไมถึงหันมาเอาแบบหมั่นไส้ที่มาช่วยฉันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรามาหาเครื่องปั่นไฟเครื่องใหม่เลยเพราะว่าเราจะต้องปั่นไฟแล้วค่ะถ้าไม่ปั่นไฟเดี๋ยวเพื่อนจะไม่รอดเอาแถวนี้มีไหมเอ่ยอ้าวตรงสถานีสี่มีนะโอเคเลิศเลยตรงนี้ก็เป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับการปั่นไฟเนาะเพราะว่าเขาอยู่ที่สถานีหนึ่งเอาง่ายๆคืออยู่คนละ map เลยแบบอยู่คนละฝั่ง map เลยเออก็คือปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะกับการปั่นไฟตรงนี้ฉันเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วจุดเลยโอเคเมื่อกี้ที่ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่าแบบเอออีนี่มันจุดทำไมวะจุดมั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คือว่าฉันไม่ได้จุดมั่วนะเมื่อกี้เนี่ยมันกำลังตีเพื่อนเจ็บนะทุกคนแล้วฉันก็เลยจุดเครื่องเลยเนาะเออเกือบจุดไม่ทันละเออเอาตรงแต่ดีนะเพื่อนๆยังไม่เป็นอะไรมากเนาะโอเคก็เปิดประตูตรงนี้เลย โอเค ประตูสถานีสี่เปิดแล้วทุกคน เดี๋ยวส่งข้อความบอกเพื่อนก่อนว่าประตูใหญ่เปิดแล้ว อ่า แล้วไง อ้าว โนเวลิสหล่อนไม่ตุยเย่อ่ะแล้วจังหวะนี้เราก็รอดแล้วเนาะ ทุกคนก็มาดู skin ของเรานะว่าสวยขนาดไหนเนี่ย เสื้อด้านขาว เสื้อด้านขาวเลยแหละ เสื้อด้านนอกก็จะมีความเป็นสีขาวเนาะ แล้วตัวด้านในเนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็กางเกงเนี่ยจะเป็นสีดำ แล้วก็ใส่ถุงตีนขึ้นมายาวๆนะเป็นสีขาวเนาะ หัวของนางเอมิลก็เป็นสีดำเหมือนเดิม แล้วก็ยกหย่อยนะ หมวกก็เป็นสีแดงเนาะ สวยมากๆเลย แล้วก็ตรงแขนเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆเหล็กนะ เหมือนจะเป็นส่วนตะขอเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้กับ skin เอมิล ผมว่าทุกคนจะชอบนะ สามารถไปซื้อได้ในร้านค้านะทุกคน ก็ใช้เกลือม่วงซื้อได้ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วง ส่วนเหรียญแดงฉันไม่แน่ใจเนาะ อ่ะ ตานี้ก็รอดสวยๆเลยทั้งสองตานะ แต่ตานี้เราชนะด้วยทุกคน วู้ ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ